สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ เวลานี้ก็เวลา ค่ำแล้วค่ะ แต่ว่าค่ำอยู่สเปนมันก็ ฟ้ายังแจ้งอยู่ค่ะ คิดว่าน่าจะประมาณ สองทุ่มครึ่ง ค่ะ บ่ได้เข้าสวนมาแค่2มื้อรู้สึกว่าผักคะน้าสิใหญ่ขึ้นนะคะคะน้ายักษ์ค่ะ มันแออัดกันอยู่นี่แหละค่ะ อากาศหนาวค่ะหนาวลง2มื้อแล้วค่ะเบิ่งสังเกตเบิ่งต้นไม้มันพริ้วไหวนะคะ อากาศหนาว มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะสิพามาเก็บต้น ยอดฟักทองนี่ล่ะค่ะ ว่าสิเอาไปแกงกิน จักเขาเอิ้นแกงอิหยัง เดี๋ยวท่าเบิ่งกันค่ะว่าวิแกงอิหยังกิน เบิ่งค่ะยอดบักใหญ่ มันหนาว หนาวลง2มื้อต้องใส่ชุดกันหนาวด้วยค่ะนี่ ใส่เสื้อหนาวค่ะ แล้วเราก็สิฟันมันฉับๆเลย นี่แหละ โอ้ยยอดอวบปานนี้ เก็บแค่4ยอดก็พอแล้วล่ะ <laughs> เอาไปใส่หลายๆอย่าง ให้มันไต่ขึ้นมันไต่ตามเนี่ยบ่เนาะเอาเสือกมาผูกไว้นี่ อุ้ยเบิ่งต้นหอมพุ่นนะ บ่เข้าสองเอ้ยบ่ได้เข้าสวนแค่2มื้อเบิ่งมันใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ ว่าบ่คะ เบิ่งบักแลดิดนะ อันนี้ต้นหัวหอมใหญ่อันต้นนั้นที่ว่ามันน้อยๆมันก็เริ่มใหญ่ละ หอมแดง หอมแดงหัวใหญ่ มันก็สิคล้ายหอมเปรย์บ้านเฮาล่ะ เบิ่งพันธุ์ที่เราสิไว้ปลูกในปีถัดไป มันล้มระเนระนาดเลยค่ะ แต่ว่ามันก็ใกล้สิสุกแล้วล่ะ นะมีดอกฟักทองอีก ดอกฟักทองออกหลายแล้วนะ พี่น้องเห็นบ่นี่ ปุ้ยว่ามันต้นอันนี้แท้ๆเลยเนาะปุ้ยว่ามันต้นผักขมไทยคือบ้านเฮาเลยนะปุ้ยว่า ปุ้ยดมกลิ่นเบิ่งแล้วกลิ่นมันก็แม่นอยู่แล้วค่ะ มันอวบใหญ่เป็นตากินอีหลีค่ะมันงามเนี่ยอยากสิกินอยู่แต่ว่าหานกินค่ะ <laughs> แต่ว่ามันก็มีหนอนกินมันอยู่ได้ล่ะ หนอนกินใบ เก็บก่อน ข้าตะเว้า นี่ ยอดอวบอวบ โอเคค่ะ เข้าก็ได้พักแล้วเฮาเมื่อบ้านไปเฮ็ดกินกันค่ะ มาเก็บแค่ยอดฟักทองนี่ล่ะจ้ะ กับดอกมัน สิลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งนะดอกมันบ่เคยกินคือกัน สวัสดีค่ะ หลังจากที่พาไปเก็บยอดฟักทองเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ๋ยก็จะพาเพื่อนๆมาแกงค่ะ ตอนนี้กำลังทอดหมูสามชั้นอยู่ค่ะ จักกะสิเอิญนี่ยังเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย นี่นะคะ น้ำมันกระเด็นหัวเสร็จ หมูสามชั้น ห้อยใส่เกลือซื่อๆนี่แหละค่ะ ทอดกิน ให้เบิ่งผัก นี่ดอกฟักทอง ยอดมัน เห็นบ่คะ แค่สี่ยอดเองเต็ม นี่กับมะเขือ อันนี้คือกระเจี๊ยบค่ะ หั่นเรียบร้อย เห็นบ่กระเจี๊ยบ นี่ค่ะเห็ด ขอปิดอันนี้เรียบร้อยก่อน สุกแล้วล่ะ มันสุกแล้ว น้ำมันกระเด็นเต็มไปหมดเลยแบบนี้ นี่ก็ต้มน้ำร้อนนะคะ ต้มไว้ ต้มให้มันเดือด เพื่อให้มันสะดวก น้ำร้อนเปล่าๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำ ปกติเขาใส่ใบยานางแม่นบ่ล่ะคะ ต้มใส่ตำใส่ข้าวแช่ แต่ว่าปุ๋ยบ่มีเด้อใบยานาง แต่ว่าปุ๋ยใส่ใบกุยช่ายแทนค่ะ บัดทีนี้ปุ๋ยก็สิกรองเอาแต่น้ำนะคะ แล้วมันก็เป็นสีเขียวแล้วค่ะ เห็นบ่ เขาเอิ้นว่าข้าวเบื่อข้าวเบื่อค่ะพี่น้องคะ ตั้งชื่อเอาเองเด้อว่าแกงอิหยังนี่ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าอยู่สุรินทร์เอิ้นว่า สลาเลียว <laughs> แกงลาวค่ะแกงลาวก็หมายความว่าในภาษาเขมรก็คือว่าบ่ใส่กะทิมันก็เลยเอิ้นว่าแกงลาว บ่แม่นสิว่าสิแกงอิหยังก็แล้วแต่ อันนี้เป็นพริกแกงค่ะ ปุ้ยก็ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่พริกตัวนี้ค่ะ ใส่ไป3หน่วย แล้วก็นี่พริกแห้งพริกขี้หนูใส่ประมาณ10เม็ดก็ใส่ข่าตะไคร้กระเทียมหอม ใส่กะปิช้อนหนึ่ง น้ำมันเดือดเราก็เอาใส่ไปลงไปเลยค่ะ เพราะว่าปุ้ยต้มน้ำปลาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วปุ้ยก็ปั่นใส่กุ้ยช่าย เอาเป็นหัวเชื้อให้มันเป็นสีเขียวๆอยู่เมืองนอกก็สิใส่ใบอิหยังก็ได้ค่ะที่มันเป็นสีเขียว ปั่น เอาเฮ็ดแทน เดี๋ยวผู้ใดสิบ่ฮู้จักกุ้ยช่าย นี่ค่ะใบกุ้ยช่ายที่เขากินน้ำผักไทยค่ะ นี่วิธีการเก็บ บ่ต้องล้างซื้อมาก็ใส่ถุงพลาสติก ใส่ขวดโหลไว้ ปิด เก็บไว้ได้เป็นเดือน1เดือนเต็มที่ มันเดือดแล้วเราก็ใส่เครื่องลงไปเลยค่ะ เห็นบ่ผัก บ่เคยแกงกินจักเทื่อเด้อค่ะนี่ครั้งแรก ครั้งแรกเลยเอายอดฟักทองมาแกง เคยเอาไปแต่ลวกจิ้มค่ะปกติแล้วปุ้ยมักเอาผักไปลวกจิ้ม ถามว่าเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดเป็นอยู่ แต่โดยปกติแล้ว มักเอาไปลวกจิ้ม บ่เคยเอายอดฟักทองมาแกงจักเทื่อนี่ครั้งแรกเลยนี่ แฟนคลับบอกว่าให้ลองแกงเบิ่งมันกินแซ่บมันว่า แล้วเราสิลองแกงเบิ่งนี่ก็ใส่เห็ดค่ะ เห็ดอัน จักก็เห็ดอีหยังดอก <laughs> แต่ว่ามีเห็ดเข็มทองนำ โอ้ยสีเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มหม้อ เต็มหม้อครับท่าน ปรุงรสก็สิปรุงใส่ข้าวนอค่ะ ใส่ ผงชูรสใส่น้ำปลา สิใส่น้ำปลาแดกหรือตอนปลาแดกลงไปนำก็ได้ ใส่ข้าวคั่วให้มันมีกลิ่นหอม อากาศหนาวค่ะหนาวลงหนาว3มื้อแล้วนี่ปลาแดกเหลือส่ำนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวว่าสิข่มขืนปลาแดกอยู่เพราะว่ามันอายุงานยังบ่ทันครบยังบ่ทัน6เดือนเนาะ ใส่ให้มันพอมีกลิ่นหอม มื้อนี้ก็ว่าสิเปิดปลาแดกกระปุกใหม่อยู่ ขนอ ใส่ขนอรสผัก มามาเด้อพี่น้อง มาตั้งชื่อให้แหน่ว่ามันแกงอิหยัง มาตั้งชื่อให้แหน่ ปลาแดกบองค่ะตำเอง สีจะบ่ค่อยสวยส่ำใดนะคะ เพราะว่าบ่มีพริกอันหยังก็พริกแห้งพริกป่นบ่ก็เลยยามสิกินก็คั่วพริกแล้วก็เอาผสมกันแล้วก็จั่งกิน สีมันก็สีแดงระเรื่อสวยงามนะคะ ใส่เห็ดลงไปเลย เห็ดนี่ใส่ทีหลัง เพราะว่าน้ำพริกแกงปุ้ยใส่ผงชูรสไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะถ้าให้มันเดือดแล้วก็ชิมรส ผู้ใดมักใส่ปลาแดกใส่แจ่วบองก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็โรยข้าวคั่วแค่นั้นเองค่ะไปค่ะ ไปกินข้าวกันค่ะ เห็นบ่คะ แล้วก็โรยข้าวคั่วแล้วค่ะ เห็นบ่ข้าวคั่ว แค่นี้ค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ พี่น้องคะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดหิวข้าวมา มากินแกงลาวนำกันค่ะ ยอดฟักทองค่ะพี่น้องคะ แกงครั้งแรก แกงครั้งแรกแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่คะ มาเบิงมาเบิงมาเบิงเด้อ สวัสดีค่ะ มาค่ะกินข้าวค่ะ หลังจากพาเห็ดพาไปเก็บมาเรียบร้อยนะคะ เบิงนะคะ แกงฟักทอง ทอดหมูสามชั้นค่ะ ผลไม้ค่ะ แล้วนี่ก็ข้าวค่ะ มาค่ะ มาค่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องค่ะ แซ่บค่ะ แกงลาว แกงฮ้อนๆอยู่ มันก็แซ่บดีตัวนี้ เอามาแกงเนาะ ยอดฟักทอง หนาว 3 วันแล้วค่ะพี่น้อง มา มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกันค่ะ หั่นตอนใหญ่โพด นี่ปกติก็มีใบยะนางแห้งคือกัน แต่ว่าคร้านใส่ มีผักสดผักอิหยังก็ได้ ผักสลัดสีเขียวๆ อันน้อยๆ นะ มันก็เอามาตำใส่ข้าวเบื่อได้คือกันค่ะ แซ่บ แซ่บอีหลีตัวนี้ กระเจี๊ยบ แซ่บคือกัน บักเขือยาว ฝักยาว ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้า